อิ่มแม่นบ่ยาย
อ้าวอิ่ม
อ่าหนูเก็บเด้อ
เออเออเอาโอ้ดีดีดีเป็นคนหูผู้ดีหูจักเวียกเฮียนเวียกซ่านโอ้ยได้ยามได้ผัวมันจังดีตัว
จ้า เออยายคอง ให้หนูถามอันนี้แน่
หยัง ถามหยัง
อันการมีผัวนี่เราต้องเฮ็ดแบบใดหึ
เว้าอยู่นี่อยากมีผัวว่าซั่นเถาะ
หนูก็คิดอยู่บัดยามเราเฒ่าแก่มาแม่นบ่
อือ
สิได้มีหมู่ช่วยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสิได้มีหมู่เว้า
เออ
บัดยามเรามีลูกมีหลานเขาก็สิได้เบิ่งแยงเราคือจั่งยายนี่ล่ะ
เออ มันก็ดีเบิดนั่นล่ะ เกิดมาทุกคนก็ต้องมีเนื้อคู่
จ้า อันให้หนูถามคักๆเด้อยายบัดนี้
ถามอิหยังล่ะ
อัน อัน เขาว่าการมีผัวนี่มันมีแรงอีหลีติ
ยายแมว ค่ารถไถเจ้าปีนี้สามหมื่นสองพันบาทถ้วนจ้า
ห่วย มันคือแพงกว่าเก่าอะ ปีกายนี่คือจั่งสามหมื่นหนึ่งเดะ
แม่น ปีกายสามหมื่นจ้า ข่อยเบิ่งหน้าเจ้าแล้วมันบ่แม่นดอกซ้ำเจ้าว่าหั่นน่ะ แล้วปีนี้น้ำมันก็แพง สามหมื่นสองอันพอดีแล้วละ
โอ้ย มันละแพงไปหน้าเต็กเนาะ ปีหน้าสิบ่แพงกว่าเก่าติ
ห่วยมันก็บ่แน่ดอกปีหน้าอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้
เอาจั่งซี้ได้บ่ คันว่าปีหน้าถืกหั้น ข้อยขอจ่ายของปีหน้าได้บ่ ของปีนี้น่ะข้อยสิเซ็นไว้
ว้ายคือว่าจังซัน
ว่าจั่งซี้แหล้ว
บักทันแทนความห่วงใย
บุย
บักไฟแทนความห่วงหา
อาหูเฮ้ย
คิดฮอดคือบักสีดา
ปาด
ใจน่ะอยากไปหา แต่ว่าคาหนามบักเล็บแมว
เฮ้ย โอ้ยกวนรักเจ้าบ่นี่
แม่นใส่กูใส่จีบสาวประจำ
เออพี่
หยัง
คันบอกพื้นผู้สาวแล้วนะ
เออ
ข่อยมักสาวหนึ่งอยู่ท้ายบ้านเฮานั่นผู้งามผู้งาม เฮ็ดจังไดว่าข่อยจังสิสมหวังนี่
เฮียนมันอยู่หลังโรงข้าวปุ้นน่ะบ่
เออผู้เดียวหั่นล่ะ
คิดจั่งใดมันคือจั่งอยากมีความรักโดดนี่
โอ้ยเนาะ ก็โดนแล้วเด้ข่อยก็ยังบ่มีผู้สาวแหม
หน้าตาคือบ่ดกส้นเขื่อนนั่นอยากมีผู้สาวนำเขาอยู่
โอ้ก็รออยู่เด้พี่ <laughs> เจ้าบอกไปในหน้าว่าเฮ็ดจังไดจังสิสมหวังวะ
โอ้ยเว้าพื้นความรักนี่เนาะ ความรักนี่เปรียบเสมือนยาเสพติดประเภทที่เจ็ดได้มึง
ปานนั่นน่ะ
เออมึงคิดเบิ่งดีๆถ้ามึงรวมตัวเข้าไปออกยากคือหยังนี่
โอ้ย ห่วยเว้าไปอีกล่ะ
อีหลี
สารเสพติดว่าติ
เออ
เป็นจังไดเดี๋ยวนี้
ถ้ามึงเสพเข้าไปแล้วแม่นบ่ล่ะ หนึ่ง มันสิมีฤทธิ์หลอนประสาท
เออ
แล้วก็เสียให้ประสาทมึงเสีย
โอ้
แล้วก็สอง ถ้ามึงเสพเกินขนาดร่างกายมึงสิอ่อนเปลี้ยเพลียแรง
เออ
ตามึงก็กวน
ตากวนพร้อม
เออ ปากมึงก็ซีด
ปากซีดพร้อม
เออไปบ่ได้มาบ่ได้ขาลอย
โอ้
วันต่อไป แล้วก็ข้อที่สาม เงินมึงหามาได้เท่าใดนี่บ่ยังดอก ไปนำสารอันนี้เบิด
ร้ายแรงขนาดนั้นบ่เดี๋ยวนี้
ไว้มึงลองเบิ่งซะแล้วเพราะ
เทิงหลอนประสาท
เออ
ทำลายประสาท
แม่น
ทำลายฮอดร่างกายพร้อม
เออ
มันแม่นอีหยังเดี๋ยวนี้ลูกพี่
เมีย
นั่นแหล้ว เนี่ย
เออ
โอ้โห เจ้าก็เว้าไปเนาะ
อีหลีมึงเห็นบ่อีอยู่เฮียนน่ะ
โอ้
เอาสิซะ บ่ว่าปีนี้หรือปีหน้า ข้อยไถฟรีให้เจ้าก็ได้
เอา เจ้าสิบ่ขาดทุนบ่ น้ำมันเจ้าก็เติมเอง ยังสิมาไถฟรีข่อยอีกอยู่อะ
บ่ยากดอก ว่าแต่
ว่าแต่หยังล่ะ
น้องแมวน่ะ เปิดใจให้อ้ายไปแลนเล่นให้หัวใจเธอ
ว้าย
เอ้าเป็นหยัง
เจ็บท้อง
ไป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 โรงพยาบาลไป
อุ้ยบ่ไปบ่ไป
เอา
ข่อยปวดฉี่ซื่อ
เบิดแนวถามคักละติจังคือถามจั่งซี้
เอ้า ก็หนูอยากรู้เนาะ ก็เห็นว่ายายมีประสบการณ์สูง อายุก็หลายปานนี้แล้วก็ให้ถามแหน่เถาะ
อยากรู้อีหลีว่าติ
จ้า
อ๋อ เอ้า เลือกเอาดู
อิหยังนี่
ขนไก่
เอ้า มัน
เลือกเบิ่งเลือกสิเอาตัวใด
มันเกี่ยวหยังกับขนไก่บัดนี้
อืมก็อยากรู้ว่ามีผัวมันเป็นจั่งใดบ่แม่นบ่
อือ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งยายสิเฮ็ดให้เบิ่ง
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้
เอาตัวใด
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้
ตัวนี้บ่
ตัวนี้งามกว่า
นี่นี่เราก็สีกออกมาจั่งซี้เนาะสีกออกมานี่
เออ
สีกออกมาอืมสีกออกสีกออก สีกออกไว้เฮ็ดให้มันเหลือแต่อั่น ปลายมันจั่งซี้
เอาสิซะ ก่อนอ้ายสิจากไปฝากคำคมไว้จักคำเนี่ย
คำคมอีหยังอีก
ความหักของพี่ คือฉี่ลอยน้ำ ปลาบ่ตอด ขี้บ่แตก เฮาสิบ่แยกจากกัน
เอ้ย เฮ้ยเป็นตาขี้เดียดเถอะวะ ความฮักอีหยังมีตายแต่ขี้
ยายคองอันนี้มันขนไก่ได้นี่
เออก็ขนไก่นั่นล่ะ
เอามันเกี่ยวหยังกับการมีผัวบาดเหนียว
โตอยากรู้ว่าการมีผัวมันเป็นจั่งใดบ่แม่นบ่
จ้า
เอาลองไปปั่นหูลองเบิ่งเด้อ
ปั้นหู
แล้วเออแล้วโตสิรู้
ปั้นเลยบ่
ปั่นเลย
มาปั้นกับปั้นวะ
เอา ลองเบิ่ง
คืออันใหญ่ดีใช่ปะ
เออ
เฮ้ย
อือเป็นจั่งใดมึงบาดนี่
เฮ
เอ้
ย้
ยเอ้ย
เฮ้ย ซี
เอ
ด
อคักบ่มึงบาด
ยายหนูรู้แล้ว
รู้ว่าจั่งใด
หนูบ่เอาผัวแล้ว
ฮึ คือว่าแนวนั้นน้อบาดนี่
คันหูว่าขนไก่มันเสียวปานนี่หนูบ่เอาผัวก็ได้
ว้าย
เออลูกพี่
อิหยัง
มื้อนั้นเราไปกินเหล้าอยู่เรือนข้อยหั่น
เออ
อันจนฮอดตีห้าเกือบแจ้งหั่น
อืม
กลับไปเมียเจ้าว่าทำร้ายร่างกายเจ้าบ่
อืมบ่ว่าหยังเดะล่ะ
ปาดเจ้าเฮ็ดจั่งใด
วิสมองบีมบีม บีบกูยุ่มยำยุ่มยำอยู่ถึงหัวมันนั่น
เฮ้ย
กูตัวเขาเดียว
สุดยอด
อีนี้ มื้อนั้นเรากินเหล้านำตัว ตีห้านี่เนาะ
เออเกือบแจ้งแล้ว
เออ ความนึกคิดในใจของเรานี่คือมันบ่ทันได้ตื่น
เออทางสะดวกว่าเถาะ
แม่น กูก็ค่อยๆเปิดประตูหันหลังย่างเข้าเดะ
เออเอาหันหลังย่างเข้าเฮือนน่ะ
เออ
เอาเจ้าสิบ่ตำธรณีประตูติซั่น
โอ้มันก็ใช้ความชำนาญนั่นตัวจาน
โอ้ยว่ะ
การที่ตัวเมียหั้นเราต้องมีความชำนาญเติบหนึ่งเด้
เออ
มึงเห็นบ่พ่อใหญ่ฮีโน่น่ะ
เจ้าเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้
กูเปิดประตูเข้าปุ๊บ
เออ
ย่างถอยหลัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสียงเปิดประตูมันดังเด้แม่นบ่ล่ะ
เออ
เมียกูเลยถาม
ถือสากกระเบือไว้ถ่าเลยบ่
บัวมันเอิ้นถาม เจ้าเป็นหยังเฒ่าคือตื่นแต่เช้าแท้มันว่า
เอาโอ้
อีหลีแหล้ว
บ่ฮู้จักว่าเจ้ากลับมาน่ะ
เออ
มีนี่
เขามึงได้เมียมึงใส่สูทกูเด้อ
สุดยอดอีหลีว่ะ แล้วเจ้าตอบว่าไงบัดนี้
โอ้ยสิฟ้าวไปส่งสินค้านำพ่อใหญ่ฮีโน่มื้อนี้สินค้าหลายเพิ่นบอกให้ไปแต่เช้าว่าซั่น
เออ
นอนต่อซะเด้อเฒ่าซะกูว่า
เฮ้ย
อันนั้นอันหมู่พอลงโกนคอคอกูหามึงเอ้ยกูตัวกระเสียแต่ละ เป็นไดเป็นไดเป็นไดน้อง
สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้ยแฟนเก่าเจ้าชั่วจังสิเจ้าได้มาใช่บ่ลูกพี่
น้ำพ่อใหญ่ฮีโน่
นับถือนับถือ
เออไม่เป็นไรเกรงใจทันแล้ว
สุดยอดอีหลีว่ะ
เออไหว
สูหัวเราะหยังกันเสียงดังแท้เดี๋ยวนี้ลูกกูสินอน
หุบปากไปเดี๋ยวนี้พวกสารเสพติด
ว้าย
เสียงคนเดียวเด้อเอาไปไปก็เด้อพี่นางเอา บอกทางนี้ไหม